เช้าวันที่สองมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้ อากาศเวียงจันทน์เย็นเนาะเนาะคำเนาะ
อากาศดีอากาศ
อากาศดีนะครับเนี่ย นึกว่ามันจะร้อนเย็นๆเลยนะครับ ต่ำยี่สิบองศานะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพากันไปกินเอ่อไปกินยังไงครับ
โอ้มีหลายอย่างเบิ่งกันว่าตัวใดมันสิ
เอ่อแถวพลอ่าแถวเอ่อดงป่าลานโพนศรีนวลนะครับ
ตลาดตลาด
เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันมีอะไรให้กินบ้างนะครับ แถวๆนั้นโอ้ของกินแซ่บนะ
หลาย
มันเป็นบ้านเก่าบ้านแก่นะครับแถวๆนั้นนะครับ ชุมชนคนเวียดนามเก่า แถวๆนี้นาไซก็เป็นชุมชนคนเวียดนามนะครับแถวๆนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าดงป่าลานน่าจะเยอะกว่า เนี่ยนาไซหนองบอนนี่ก็ชุมชนคนเวียดนามนะครับ ตึกห้างป่ะตึกนี้นะ
นี่หรอ
เออน่าจะห้าง
เนี่ย
ตึกร้างครับอันเนี้ย
โครงการหยุดไปพักหนึ่ง
โอ้มันเห็ดตึกสูงเนาะ
โอ้แน่นหนาดี
โอ้โครงสร้างมันไอว่ามันบ่มันเป็นเศร้าสั้นหมดหมดนะ <laughs> ดูจากโครงสร้างแล้วมันน่าจะเป็นเป็นเป็นยี่สิบชั้นนะครับ ซึ่งมันต้องใช้เงินทุนเยอะนะฮะ โอ้ อากาศเย็นๆเหมาะกับการ ขี่รถจักรเล่นจริงๆนะครับ <laughs> นี่นะฮะแถวๆนี้นี่คือเอ่อ ร้านอาหาร เนี่ยเฝอซวน ร้านอาหารเวียดนามนะฮะ บ้านโพนไซบอก
โคตรใช่
เลี้ยวซ้ายไปก็เป็นโพนสีนวลนะครับ เป็นย่านธุรกิจ ต่างชาตินะครับโพนสีนวลนะครับ โคเรียนทาวน์ เกาหลีนะฮะโอ้ไม่ธรรมดานะ ใครๆมาเวียงจันทน์แนะนำมาลองมาเลาะแถวๆนี้ดูนะครับร้านกาแฟเป็นสิบกว่าร้านนะครับ ร้านกาแฟหรูๆเลยนะ มีโรงแรมห้าดาวนะครับดูเนี่ยโรงแรมเมืองแถงนะครับ อันนี้มันจะทำอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยอย่างทำเนี่ย
ศูนย์การค้าน้อยพวกขายเครื่อง
ก็ขายเครื่องตี
เครื่องอิเล็กทรอนิกส์
โอ้
ใช้ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้าบอก สตาร์บัคก็มาเปิดที่นี่นะครับ แล้วพวกเสริมความงามอ่ะคลินิกความงามนี่เพียบเลยนะครับร้านอาหารเกาหลี
ร้านดังร้านปิ้งย่าง
นี่บอก
เนี่ยร้านปิ้งย่าง
มากินบอกเธอน่ะ
เออข้างหน้า
The Pizza Company นะฮะ ร้านกาแฟในนั้นมันโอ้มีหลายเจ้าเลยนะครับทั้งสีหนุกก็มีอเมซอนมีอยู่แล้วล่ะ แล้วก็แบรนด์เกาหลีก็มีนะฮะ โรงแรมก็หลายเจ้านะครับตรงเนี้ย ข้างหน้านะครับเป็นของเกาหลีนะครับ
โรงงานล้วน
คิดดูนะครับว่าสิบกว่าปีก่อนแถวนี้ทุ่งนานะครับนี่นครหลวงเวียงจันทน์อ่ะ ขนาดบ้านดงป่าลานนี่อยู่ใน เป็นทุ่งนานะลองคิดดูนะครับโพนสีนวลดงป่าลานเนี่ยทุกวันนี้เป็นเขตเมืองแล้วอยู่ในใจกลางนครเวียงจันทน์แล้วนะครับ เนี่ย Coffee Today ก็เปิดมาตรงนี้ก็มีนะครับ ร้านนวดก็เยอะนะครับ <laughs> แถวนี้ คลินิกแค่วก็หลายนะครับใช้ได้อยู่ อยู่เขตเมืองศรีสัตนาคนะครับ ภัตตาคารเฟื่องฟ้า
งานแต่ง
ลาวโกลเด้น มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยลาวโกลเด้น้
โอ ของแท้
อันนี้ก็ร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย <laughs> มีมันสิบกว่าร้านนะครับ เวียงจันทน์นี่คือนครแห่งกาแฟนะครับ ร้านกาแฟหรูๆด้วยนะ ไม่ใช่กาไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปกินอเมซอนโฮงกายสินนะครับ
โลโลกว่าสองโล
โอ้คือบัวพาไปกินปะ
โคตร
เดี๋ยวเธอหน้าไปกิน
มันเขาต้องข้างทางเขาแล้วนะ
อันนี้โซนดอกไม้นะครับ พวงหรีดดอกไม้สดนะครับ
บางทีชั่วโมงบริปิด
เอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ซื้อให้ข่าวตกขึ้นอะไรมาซื้อเลย
อ๋อ แล้วเราก็จะเข้าเขตบ้านดงป่าลานนะครับ ก็ลองคิดดูแค่ดงป่าลานกับโพนสีนวลเป็นทุ่งนานะครับก็คิดดูว่านครเวียงจันทน์มัน เล็กขนาดไหนนะครับ <laughs> สิบกว่าปีก่อนนะครับ ทุกวันนี้กลายเป็นเมืองใหญ่มากๆเลยก็ มันก็พัฒนาไป ไกลเติบนะ ในความคิดของผมนะครับ คนจำนวนมากก็อาจจะไปยังไปคิดว่าเวียงจันทน์มันเหมือนสิบกว่าปีก่อนนะครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ขอบเขตเมืองมันขยายตัวใหญ่โตมากเลยนะฮะทุกวันนี้นะครับ
ที่นี่ผมมีขายเลยโคตรแพง
เอ่อโอ้ว่ามัน
เม็ดหนึ่ง พัน
เมตรเท่าไหร่
หนึ่งพันกว่าดอลลาร์
เมตรหนึ่งพันกว่าดอล
แม่น
บาทโท
พันกว่าดอลลาร์
ตารางเมตรละสามหมื่นบาทนะครับ เออไร่ละเท่าไหร่วะ
โอ้ยาว
ห้าสิบล้านบาทนะครับประมาณนั้นหกสิบล้านบาท
แพง แพงแพง ให้แม่เราบอกเด้อ
ห้านเก่าเฮาละ
นี่แหละ
เออก็จอดกันได้
นะเพื่อจะไปต่อ
เดี๋ยวแวะมากินข้าวเปียกนะฮะร้าน แม่ทองนะครับร้านดัง ดงป่าลานนะครับ แต่แม่ทองไม่อยู่นะ
สบายดี
แม่ทองไปใส่
อยู่นี่แหละ
อยู่บ่
เข้าไปในเมื่อกี้นี่
อยู่
โอ้อะคำสั่ง ค่อยเอาข้าวเปียกเข้าเด้อ
โดย เดี๋ยวเฮ็ด
ร้านเก่าร้านแก่ของแถบนี้ครับ
เราจอดเรือ
เบาคำเวียงจันทน์ confirm ครับว่า
กินทุกเวลา
เออแซ่บแน่นอน
แซ่บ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 
เอาสิเนี่ย
เอ้ยเอาชิ้นอย่างเอ้ยนะชิ้น
สิ้นหมูเด้อ
โอ้โห
หมูต้มเหรอ
หมูต้ม
หมูต้ม
แม่ไปเอาเครื่องก๋วยเตี๋ยว ไปทาน
นะครับ
ข้าวหมูกรอบ
บอก
เอาเอาไก่กันนะ ไก่ไก่
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ข้าวเปียกแม่ทองดงป่าลานนะครับเอกคนเดินทาง confirm นะครับ
หายหายเลย
แม่ทองมาแล้ว
มาร้อยเทือแวร้อยเทือ
เด้อแม่ทอง
แม่ของลุง
นี่นะครับเจ้าของร้านมาแล้วครับแม่ทอง
เขาก็เราตายเจ้าเราขอเขาเลยเลย
กินยังไงครับครับ
เปียกข้าว
ไก่
ไก่กับหมูกรอบ
หมูกรอบ ว่าคือเอาหลายอย่างเหรอวะ
เลือกบ่ได้เอาทั้งสองนี่
คือบ่ใส่ไข่พร้อมบ่
<laughs> ใครมีน้ำบอก
มีมีใครกันมี
เอาบอกไข่ฮะ
บอกเขาบอก
ว่าเอาดิ
จะเอาไหมจังนะ
เอาไข่ให้แน่หน่วยหนึ่งแม่
ไม่ได้อายืนนะลูก
แซ่บนะครับ confirm
โอ้มาคอนเสิร์ต
นี่เด้อไผมา เวียงจันทน์
ไอ้ร้อยเทือ
มาห้านนี้เลยแน่นอน
งานดัง
ร้านแม่ทอง
มาอยู่ถามห้างในทอง
เออ
คอยมาดูด้วยแหละคอยมาดูด้วยแหละ
เข้ามาเลยเลยขอบใจเด้อ มาไหมคะเปลี่ยน
นะโอเคมากเลยนะครับ
ปกติหมอปิดผิดปกติ
ก็เรียบร้อยนะครับ เดินทางต่อ ร้านเฝอแม่ทองนะครับ ดงป่าลาน ชมดงป่าลานไปด้วยนะครับ ร้านอาหารอร่อยเยอะเด้แม่นบ่เสียง
หลายหลายหลาย
หลาย
ห้านบางกวนห้านข้าวเปียกข้าวจี่ครบ
เออข้าวจีแซ่บ
มีแต่ของแท้นี่
ของแท้ตลอดเนาะ
มาเจโซ่ กะหรี่ปั๊บที่ว่าเขาว่า
ร้านบันกวนแซ่บก็มีนะฮะข้างหน้าเนี่ย คือแต่ก่อนความเป็นเวียงจันทน์คือก็คือ เมืองจันทบุรีเท่านั้นนะครับ แค่นั้นแหละครับแล้วก็แถวตลาดเช้านี่แหละครับนั่นคือเวียงจันทน์นะครับ โซนนี้เมืองจันทบุรีนะครับ บ้านหัสดีอันนี้คือโซนเมืองเก่าอยู่ทางโซนนี้นะครับ โซนเวียงจันทน์เก่ามันจะเป็นแถวนี้แหละครับ เมืองจันทบุรีเนี่ยแหละครับ ก็เป็นเมืองเล็กๆนะฮะ หมายถึงว่าแต่ก่อนนะครับ <coughs> แต่พอปัจจุบันมันขยายไปทับกับศรีโคตบองครับทับศรีสัตนาคทับไซเศรษฐาทับไซธานีโอ มันกลายเป็นเมืองใหญ่ไปเลยนะครับมันติดติดติดกันไปเลยนะครับ ก็สามารถเช็คได้ที่ Google Earth นะครับส่องดูได้นะครับทุกวันนี้มันอัปเดตนะครับ สิบกว่าปีมันไม่อัปเดตนี้มันก็ พูดไปก็ ไม่มีใครเชื่อนะครับ แต่ทุกวันนี้นะ ถ้าใครอยากจะดูก็เช็คแต่ว่าผมพูดจริงพูดเท็จแค่ไหนก็ส่อง Google Earth ดูนะครับ
พอแผนที่อากาศมันมันมีเปรียบเทียบเลย
ใช่มันมันมีเปรียบเทียบ
เช้าปีก็สามสิบ
อ่านั่นแหละนะครับ
แตกต่างหลาย
อ่าเปรียบเทียบยี่สิบกว่าปีก่อนเวียงจันทน์กับปัจจุบันลองเปรียบเทียบดูครับต่างกันหลายเท่าเลยครับ
ของแท้ วันนั้นกูดีตีหม้อมากเลย
คิคุ <laughs> เลสลอง <laughs> ดูฮะแถวๆนี้ก็เป็นย่านไฮโซนะครับ ร้านกาแฟหรูๆนี่เต็มเลยนะครับ คาเฟ่ฟอง
แต่ในที่พักเยอะเลยเนี่ย
เพื่อนพักร้านนวดก็เยอะนะครับ
แต่นี่เป็นตลาดเก่านี่ เขาเขาว่าตลาดน้ำพุ
น้ำพุนะครับอันเนี้ยคาเฟ่น้ำพุนะครับ
เขตนี้ ตลาดเก่าลงเรื่อง
ร้านกาแฟ เยอะมากเลยแถวๆนี้เยอะที่สุดแล้วล่ะครับ ร้านกาแฟระดับราคาแรงนะครับแถวๆนี้ไม่ได้ถูกนะ โซนน้ำพุเนี่ย นี่ก็คาเฟ่อเมซอนน้ำพุนะฮะเนี่ย ข้างหน้านั้นก็บ้านใหม่นะบ้านใหม่นะก็ร้านกาแฟนะครับบ้านใหม่โจมาแล้วอะไรอีกก็ไม่รู้ จุ่มเดียวกันมีประมาณสักสิบ สิบกว่าร้านยี่สิบร้าน เวอร์ไปหรือเปล่า เอานี่เขาทำกิจกรรมอย่างนี้
ราคา อนามัยรวม
อ๋อทำไมไอพ่อคนหูจักกันเดียวโยป่ะ คือ มาเวียงจันทน์ทุกวันนี้นี่รู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่ใช่บุคคลลึกลับอีกต่อไปนะครับ มาเงินพักพอเอ่ยปากปั๊บอุ้ยคอยเป็น เอฟ ซี เจ้า มาจากอเมริกานะครับต้องขอบคุณจริงๆเลยนะครับ โรงแรมร้านซ้างหลังใหม่นะฮะดูเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นห้าดาวนะครับ โรงแรมห้าดาวอีกแห่งหนึ่งนะครับของนครเวียงจันทน์นะครับ โอ้เพิ่นทำกิจกรรมเนี่ย ห้าดาวไม่ใช่เป็นยี่สิบแล้วเหรอตอนนี้ เวียงจันทน์ นอกคำ มันเยอะนะฮะประมาณเกือบเกือบยี่สิบที่ได้มั้งครับฮิลตันก็เปิดนะทำมาเล่นไปมีนะครับ แม่นบอกคำ ว่าแม่นทางหน้าดิบอกฮิลตันนะ เอ้ยผ่านมาแล้วเนาะทางพุทธ
ซอยเข้า
แถวๆน้ำพุนั่นแหละครับฮิลตันนะครับ อันนี้มันแคมของแล้วนะครับ โอ้อากาศเย็นๆวันนี้ สีหนุกคาเฟ่ วัดจันทบุรี แล้วก็สตาร์บัค อ้าวสตาร์บัคสาขาใหม่นะเนี่ยอ๋อสามร้อยเมตรสตาร์บัค สตาร์บัคแคมของมาติดป้ายตรงนี้
เออย้อนกลับ
จะมีสาขาหกแล้วนะครับสตาร์บัคอ่ะ ไม่แน่เนี่ยอามารีเนี่ยอาจจะมีอีกสาขาหนึ่งเนี่ยก็ได้แคมของเนี่ยเนาะ
เนี่ย
นี่นะครับโรงแรมอามารีนะครับ ใกล้แล้วก็จะได้เปิดแล้วนะครับอามารีเขาเอารั้วออกแล้วนะครับ ตกแต่งภายในแล้วเริ่มจะสวยงามแล้วโอ้คักว่ะเสียงเอ้ยคำ ตรงสามแยกปากประสักนะครับ หลงกับบ่าวเซียงตลอดเลยผมก็มีน้องชายอยู่สองคนนี่แหละครับ พอไปหาบ่าวเซียงก็เออคำอ้วน <laughs> งงเลยบ่าวเซียงก็งงเอา
งงกันไปกันเลย
ไม่น่ามันไม่มันไม่ตอบมันไม่เออเออเออออกกับเราละ พอมานี่ก็ เซียงเออ ชักจะไปกันใหญ่แล้วนะครับโอ้ทีมงานเต็มเลยเว้ย บรรยากาศแคมของนะครับ ร้านเก่าร้านเดิม นะ ร้านสโลบาร์กันเองคาเฟ่ <coughs>
โอ้ยเอาห่างแล้วนะ เอาห่างแล้วไม่ยุ่งเสืออย่างเงี้ย โอ้ย หักห่างไว้นิดนึงอยู่
สบายดีครับ เนี่ยร้านกาแฟที่ลูกค้าเยอะที่สุดของเวียงจันทน์ในวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะฮะมารวมตัวกันที่นี่แหละครับ
ในเขานี่
<laughs> ริมโขงนะครับคลาสสิกสุดแล้วนะครับ ใต้ต้นมะขามแปรนี่แหละครับโอ้มะขามมะขามมัน มะขามนี่ก็มี ทั้งมะขามแปรทั้งมะขามมัน นี่เนาะ มาทีไรก็บรรยากาศเดิมๆนะครับก็แค่มาถ่ายให้ดูว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่คนชอบมาเดินเล่นมาทำกิจกรรมกันนะครับบ้าน บ้านอะไรเนี่ยบ้านสีฐาน สีฐานเหนือนะครับ อ้าวมันเขาจะเผา มันเขาจะจูดไอ้หญ้าแล้วเนี่ย <laughs> มาคราวนี้นี่ไหม้เลย โอ้แล้วตรงนู้นเขาทำปลูกผักนะครับเป็นปลูกผักนะครับแปลงผักนะโอ้แปลงผักครับเออเริ่มดูดีนะ อ๋อเขาจูดเพราะว่าเขาจะปลูกผักครับเนี่ยเขาจะปลูกผักครับเนี่ย แต่ก่อนมันเป็นทุ่งหญ้าอยู่นะฮะเขาจะปลูกผักตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าเพื่อนเนี่ยเต็มร้านเลยนะครับ เนี่ยมาทยอยมานะครับ เพียบเลย เวลาผ่านไปชั่วโมงหนึ่งยังไม่ได้กินกาแฟเลย ลูกค้าเพื่อนเยอะขนาดไหนลองดูดูแล้วกันนะครับ <laughs> ลูกค้าหลายลูกค้าเยอะนะครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
เอาขายแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ เรามาทีไรก็เลยต้องมาอุดหนุนกัน เพราะว่านานๆมาทีหนึ่งนะครับ ขายแค่สองวันนะ แล้วก็ได้บรรยากาศแคมป์ของนะครับ ได้ดูนั่นดูนี่ไปด้วยนะฮะ
มักมุมใดจับงานได้เลยเด้อ
เนี่ย เต็มร้านเลยนะครับ อากาศดีครับวันนี้
วางตัวนี้วางให้มันซื้อไปเลยมัน
ลมเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ
ไอ้จ้นตั้งให้เลยมีแต่อันให้โตงามๆมาทอดไข่อย่างเดียว
พลาดใจขนาดนี้นี่
มันเป็นยังไงบอกเขามัน
จะให้มันซื่อๆเดี๋ยวนี้นะ วันเอกนะเนาะ
เออมันเบี้ยวหนู
อืม
มากันต่อยไข่คืนสิฮู้นำอยู่
นะครับลาเต้ หลังจากผ่านไปเกือบสองชั่วโมงนะครับ ถึงจะได้กิน คิดดูร้านนี้
มองหน้าพวกนั้นน่ะ
ขนาดไหน
จิ้มเนียนขนาดนี้วะ
สัตว์ที่ว่า
อ้วนสั่งยังละอ้วนสั่งทำไม
สร้างแล้วนะแต่ว่ามันจะเอาอย่างนึงมาแล้วเนี่ย
อ่าฟ้าฟ้าฟ้า
แต่ถามคืนว่าเอาอย่างนี้วันงง
อันนี้เจ้าของร้านนะครับ
เรามา
ส่วนโน้นคือพนักงานร้าน
คือเก่าคือเก่า
<laughs>
เอาตัวเจ้าหูเลยตัวเดียว